นี่แหละครับ ความซวยที่เกิดขึ้นในชีวิตของผม แต่ที่เห็นเนี่ยมันก็แค่ ศูนย์จุดสี่ห้าสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของความซวยที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ฮะ เพราะผมต้องมาเจอกับเจ้าหนี้ทวงโหดเหมือนโกรธเงิน คุณแม่ลูกหนึ่งตามเวียสามีที่ไม่เอาไหน
ปล่อยลูกนะ จับเขาไว้เลยค่ะ
ไลฟ์โค้ชที่เอาลูกมาช่วยหาเงิน เจ้าของแบรนด์แหวนแต่งงาน
เพชรเม็ดเป้ง ผมเลือกพวกคุณ
เลือก แล้วก็เธอคนนี้ครับ ที่กำลังจะบอกเลิกผม ชิบหายแล้ว
นี่ลุงพลค่ะ สมาชิกใหม่ของทริปเรา
คืนนี้ต้องค้างที่นี่ แถวนี้มีโฮมสเตย์พอมีที่ว่างอยู่พอดี
มันหนีหนีหนีไปเถอะ
เฮ้ยอย่าดิ
เอางี้ไหมดิน ถ้าเกิดว่าพลอยก้มลงไปแล้วไม่เจออะไร ก็เลิกเพ้อเจ้อเรื่องผี
เฮ้ยเล่นอะไรเนี่ย ใครจะคิดล่ะครับ ว่าชีวิตเนี้ยผมจะต้องมาวิ่งหนีผีกับผู้หญิงที่เขากำลังจะเลิกกับผมอะ
ท่านขุนอำมหิตตาชัย
พวกมึงไม่มีสิทธิ์รักกัน
ผีท่านขุน ใช่ ฟังไม่ผิดหรอกครับ ผีท่านขุนจริง
ๆ นี่เรากำลังจะตายแล้วนะคุณ
ไอ้ตู้นี่มันหนักจริงนะเว้ยมาช่วยหน่อย
ผม flashback ได้
What the flashback
ตอนนี้พวกเราทุกคนต้องมีสติโค้ชเราต้องรีบหาทางจัดการกับไอ้เรื่องผีนี่ก่อน
ก็หมายความว่าคือเราก็สามารถใช้กล้องส่องหาทางที่ไม่มีผี แล้วตอนนี้เหลือกล้องที่ใช้งานได้กี่ตัว
นี่ของพลอย เจ๊งส่วนนี่ GoPro เหลือสิบสามเปอร์เซ็นต์และนี่ของดินเหลือนิดเดียว
อุตส่าห์มีของที่มีค่าอยู่กับตัวเราแท้ๆแต่กลับละเลยไม่ใส่ใจ พอวันที่จะโดนทวงคืนเพิ่งมารู้ว่ามันมีความหมายกับจิตใจของดินแค่ไหน
อยากทวงคืนกันนักใช่ไหม
ครับผมบีมกวีครับผม ในเรื่องเล่นเป็นบริบูรณ์ครับ
ใคร ที่บอกว่าทั้งชีวิตนี้คุณไม่เคยประสบความสำเร็จเลยบ้าง ร้องแหว
character ก็คือเป็นโค้ชสอนการใช้ชีวิตสร้างแรงบันดาลใจนะครับ แล้วก็เอา quote ดีๆ จากในอินเทอร์เน็ตมาเล่าให้กันฟัง มีลูกชื่อบารมี ผมจำสลับกันหรือเปล่า <laughs> เพราะบางทีแบบเวลาเราเล่นไปก็น้องบารมีลูกโค้ชบริบูรณ์น้องบริบูรณ์ลูกโค้ชบารมีอะไรเงี้ยด้วยความที่คำมันคล้ายๆกัน ทีนี้เขาก็เลยหาจุดเด่นอะไรบางอย่างเข้ามาจับตลาดแล้วเอาวะเอาลูกมาปล่อยพลังใส่ทุกคนก็กลายเป็นแบบลูกดังอะไรเงี้ย จริงๆหนังเรื่องนี้ผมเห็นแดนเขาเขียนบทมาค่อนข้างนานแล้วมันดูทันสมัยมันเข้ากับชีวิตของคนเล่นตอนนี้เราเล่นกับความเป็นยูทูบเบอร์การที่เป็น content creator ของในยุคสมัยนี้ด้วยนะครับเราก็ใช้ concept นี้แหละมาเล่นกับหนังเรื่องนี้ดูว่าถ้าสมมติเราเจอผีแต่เขาไม่ได้ออกมาให้เราเห็นแบบชัดๆอะแต่เขาออกมาเห็นแบบผ่านกล้องอะ ผมว่ามันเป็นเรื่องการดูแลสิ่งที่คุณมีอยู่ให้ดีคุณเห็นความสำคัญกับสิ่งที่คุณมีแล้วหรือยัง ผมว่าตัวละครทุกตัวในนี้มันมีความรู้สึกแบบนั้นอยู่นะมันเหมือนคิดถึงแต่เรื่องตัวเองแต่ไม่เคยคิดถึงสิ่งที่สำคัญกับเขาเราละเลยมันโดยตลอดอะไรเงี้ยก็ฝากภาพยนตร์เรื่องทวงคืนด้วยนะครับมาสนุกกับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเจอกันครับ
จากที่เป็นคุณพ่อนอกจออยู่แล้วต้องมารับบทคุณพ่อลูกอ่อนสุดป่วนในภาพยนตร์เรื่องนี้อีก แต่นอกจากคุณบีมที่จะมาเสริมทัพความป่วนแล้ว ยังมีอีกสองนักแสดงหลักที่คุณยังไม่เคยเห็นพวกเขาในบทบาทนี้แน่นอน
เต๋าสมชายเข็มกัดนะครับเล่นเป็นลุงพลฮะ เป็นคนเฝ้าสวนแล้วก็อยู่บ้านโบราณแล้วก็มีโฮมสเตย์วังเวงแล้วก็ลึกลับหน่อยเป็นคนที่ดูน่ากลัวอยู่กับสิ่งที่มองไม่เห็นตลอดเวลา ลุงพลกับพี่เต๋ามันต้องต่างอยู่แล้วฮะพี่คงไม่เป็นคนอย่างนี้แน่นอน <laughs> ลุงพลในเรื่องเขาเขาทั้งเรื่องอ่ะ อยู่อย่างเงี้ย โอเคลุงพลนะ พี่เต๋าก็ยิ้มหน่อย <laughs> คือจริงๆแล้วบทบาทของการแสดงเนี่ยอะไรก็ได้ในโลกนี้ซึ่งถ้ามันน่าสนใจมันได้หมดจริงๆส่วนความน่ากลัวเนี่ยมันก็อารมณ์แล้วก็บทมากกว่าบางทีแบบทางของบททางของการแสดงเนี่ย มันมีอะไรที่ซ่อนไว้อีกหลายอย่าง
สวัสดีครับเต๋าเศรษฐพงศ์นะครับรับบทเป็นท่านขุนอำมหิตตาชัยครับผม ความเหมือนก็คือว่าท่านขุนเนี่ยเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจหนักแน่นในความเชื่อของตัวเองแต่ว่าความไม่เหมือนมีเยอะมากเราต้องเล่นเป็นตัวละครที่พีเรียดหน่อยมันจะมีทั้งมุมโรแมนติกดุดันโกรธแค้นแล้วก็การทวงคืนอันเนี้ยอาจจะต้องมาเพิ่มเติมในส่วนที่เรายังขาดอยู่ก็ซึ่งไม่เหมือนกับพี่เต๋าเลยพี่เต๋าใจดี <laughs> โหเรื่องนี้ครบหมดเลยสัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิงยากครับคิวต้องเป๊ะสลิงต้องแม่นแต่ก็คือทุกคนมืออาชีพครับก็เลยเราไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ยากในแต่งตัวแล้วฮะปกติเราแต่งหน้าทำผมเสร็จก็ถ่ายเลยแต่นี้ต้องมาแต่งเอฟเฟกต์ต้องมาใส่แผลและทุกคิวเป็นอย่างนั้นแต่เราก็สนุกอะเวลาเราได้สวมบทบาทเป็นท่านขุนแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นตัวนั้นจริงๆอะ
สนุกดีครับตัวผมเองเนี่ยก็เป็นนักแสดงคนหนึ่งเวลาผู้กำกับบอกหรือคุยกับเราเนี่ยเราก็จะมีมุมมองถามเขาเขาต้องการมากน้อยขนาดไหนเราก็ต้องฟังผู้กำกับเพราะว่าเขาประเมินภาพมาทั้งหมดตั้งแต่เริ่มเรื่องจนจบเรื่องเขาจะรู้ดีกว่าเราก็อยากจะฝากภาพยนตร์เรื่องทวงคืนนะครับจะบอกว่ามันเป็นหนังผีมันก็ยังไม่ใช่จะไซไฟก็ยังไม่ใช่เอาเป็นว่าต้องดูแล้วกันดูไหม
นอกจากทุกคนจะได้ความสนุกความตื่นเต้น ก็จะได้คำสอนกลับไปด้วย ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ทวงคืนนะฮะ
เรียกได้ว่านักแสดงแต่ละคนมากความสามารถ และต้องยอมรับเลยว่าพวกเขาทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจให้กับบทบาทที่ได้รับมากๆ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ยากและท้าทายมากในภาพยนตร์เรื่องนี้คือ เบื้องหลังการถ่ายทำที่ต้องบอกเลยว่าทั้งสัตว์ เด็ก เอฟเฟกต์สลิง อยากรู้กันใช่ไหมล่ะครับว่าจะท้าทายแค่ไหน อดใจรอสักครู่ แล้วพบกันช่วงหน้าครับ